กันต่อเลยกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ คุณพวรรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพวรรณ
สวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะ
อาจารย์นงวดี คุณนงวดีและอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สุดาทิพย์
ค่ะ
ค่ะ คุณพวรรณ์คะรู้สึกทองนี่คือค่อยค่อยๆจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆไหมคุณพวรรณ์คะตอนนี้ดูแล้วดูทรงทองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังดูเป็น sideway
ไซด์เวย์
สังเกตได้ว่าทองคำเนี่ยพยายามที่จะไป
อืมอืม
test high แต่ sideway ของทองคำน่าจะเป็น sideway down เพียงแต่ว่า
อืม
อ๋อ
ทองคำยังคงรักษา เอ่อจุด low สุดของเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคือหนึ่งแปดสี่แปดสี่เก้าเนี่ยนะคะยังคงรักษาอยู่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีการ test ข้างล่างถ้าไม่ผ่านก็จะกลับกันไป test บน อย่างวันนี้ก็เชื่อว่าทองคำน่าจะมีกลับขึ้นไป test ข้างบน แนวต้านแรกที่น่าจะ
อืม
test คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ผ่านไม่ผ่าน ถ้าผ่าน test ถัดไปอยู่ที่พันแปดร้อยเอ่อพันแปดร้อยแปดสิบห้า
อืม
ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็
อืม
high เดิมในสัปดาห์นี้คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวรับเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหกสาม รับแรกนะจะอยู่ที่
อืม
low เดิมคือ หนึ่งแปดห้าห้าแปด
อืม
นะคะ
อืม
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งแปด โทษค่ะ หนึ่งแปดสี่แปด ก็อีกประมาณสักสิบกว่าเหรียญเนี่ยนะคะ เป็น
ค่ะ
อืม
รับใหญ่เอ่อถ้าสมมติว่ายังรับอยู่ก็เชื่อว่าจะ
อืม อืม
กลับตัวอยู่ในกรอบที่สั้นนิดนึง แต่ถ้ารับไม่อยู่โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะเบรกก็มีค่อนข้างสูง
อืม
ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอย่างหนักในช่วงนี้ เอ่อ ก็คือไอยาต้านไวรัส ที่ผลิตจากไม่ว่าจะเป็นบริษัทเมอร์เดนาซึ่งออกมาประกาศเมื่อต้นสัปดาห์ว่าสามารถผลิตแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้ได้จนถึง เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
กอบกับไฟเซอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็มาประกาศว่าตัวไฟเซอร์เองก็สามารถผลิตเอ่อเอ่อยาต้านโควิดเนี่ยได้ประสิทธิภาพถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย สองตัวนี้เป็นตัวปัจจัยที่กดดันราคาทองคำจริงๆ
อืม
กอบกับตัวถัดไปก็คือตัว เอส พี ดี อาร์ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเข้าซื้อถึง สามร้อย กว่าตันแต่ในช่วงแผ่วๆหลังจากหลังๆเนี่ยก็มีการขายออกมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็การขายออกมาในสองเดือนสุดท้ายเนี่ยลดไปถึง สี่สิบ ตัน ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างเยอะ สองตัวนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่กดดันราคาทองคำแล้วก็เอ่อคงจะต้องดูว่าช่วงนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ยต้นสัปต้นปีตั้งแต่ผ่านมาสามไตรมาสแรกเนี่ยทองคำแกว่งตัวในใน
อืม
performance ที่ดีที่สุดทำกำไรได้สูงสุด
อือหือ
แล้วก็เชื่อว่าเอ่อ โบรกใหญ่ๆหลังจากทำกำไรเห็นเป็นกอบเป็นกำแล้วอาจจะแผ่วอาจจะรอจังหวะ
อืม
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 ในการเข้าไม่ไม่ไปปลายเอ่อ ไปปลายไตรมาสก็อาจจะขึ้นไปเป็นปีหน้าเพราะสังเกตได้ว่า เอ่อนักวิเคราะห์จากโบรกใหญ่ๆจากแบงก์ใหญ่ๆเริ่มไม่พูดถึงปลายปีกัน
อือฮึ อื
ค่ะ
เริ่มไปพูดถึงปี
ม
ปีหน้าละ
สองหนึ่งกันแล้ว เอา
อืม
อืม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Goldman Sachs ก็จะพูดถึงว่าจะเห็น high สองพันสองร้อย กว่า
<chuckles>
เอ่อแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อ เอช เอส บี ซี ที่ออกมาวิเคราะห์ว่าทองคำในไตรมาสหนึ่งปีหน้า
อืม
เชื่อว่าจะอยู่ใน range หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
อืม
average ก็อาจจะมากกว่าสูงกว่าแล้วเขาก็เชื่อว่าช่วงที่สุดของทองคำแต่น่าจะอยู่ไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองเหมือนกับ
อืม ค่ะ อ๋อ
เอช เอส บี ซี ก็พูดในทำนองเดียวกันว่าเขาก็มองว่าพีคสุดของทองคำในปีหน้าน่าจะอยู่ที่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองอะไรเป็นตัวที่ทำให้ทองคำเนี่ยสามารถไปทำไฮได้เขาก็มองกันว่าการที่เอ่อเศรษฐกิจ
อืม
ของอเมริกาเนี่ยยังอยู่ในในในขาลงเพราะว่าเอ่อคนเป็นโควิดเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยวันละแสนหกหมื่นกว่าซึ่งถือว่าเป็นปริมาณค่อนข้างเยอะก่อนหน้านั้นวันละเจ็ดหมื่นกว่าเราก็ว่าแย่แล้ว
อือฮึ
ตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นตัวปัจจัยหลักๆที่ทำให้
อืม อือฮึ
ยู เอส ดอลลาร์อ่อนแล้วก็เป็นตัวหนุนราคาทองคำ
อืม
กอบกับเอ่อนายนายไบเดนถ้าเข้ามาเป็นผู้บริหารแน่นอนเลยคงจะต้องระดมเงินด้วย
อืม
ระบบเอ่อด้วยปริมาณที่มากก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
สองสาม ปัจจัยเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักซึ่งสามารถ support ราคาทองคำให้ยังคงยืนอยู่ในระดับสูงได้ค่ะ
อืม
อืมทีนี้แสดงว่าตอนนี้ถ้าค่อยอ่อนลงแกว่ง sideway down แบบนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่จะเก็บ
อืม
เข้าพอร์ตไหมคะคุณพวรรณ์คะ
ควรไหมคะ?
ก็ทยอยอาจจะทยอยสะสมได้แต่ก็
สะสมเนาะ
อืม
คงต้องมองว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ต้นสัปดาห์เอ้ยเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ต้นปี
ต้น ไม่ใช่ต้นปลายปลายปีเรา
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าหลังจาก
อืมๆ
อืม
สองอาทิตย์ข้างหน้าหลังจากธันวา
อืม อืม
พฤติกรรมหรือว่าตัวตัวเอ่อ
อือฮึ
ยาต้านโควิดเนี่ย
อืม
อ๋อจะมีข่าวโควิดมาอีก
มันอาจจะไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะดี
อืม
ค่ะ
ขึ้นปริมาณการผลิตมากขึ้น
ค่ะ
มาไปถึงตรงนั้นแล้วการวิเคราะห์มันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อสอง
เปลี่ยนปรับอีก
อืม
สามสัปดาห์ที่แล้วนักวิเคราะห์ยังบอกว่าจะเห็น สองพันสองร้อย สองพัน
อืม
สามร้อย อยู่เลย
อือหือ
สองสัปดาห์ให้หลังตอนนี้บอกเริ่มจะเห็นไตรมาสแรกที่
<chuckles>
หนึ่งพันเก้าร้อย
เออ อืม
แปดสิบ หกสิบ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะทยอยสะสมเราก็ยังมองว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีอาจจะทยอยสะสมได้แต่อยากให้ใช้ความระมัดระวังในการทยอยสะสมด้วยปริมาณที่ตัวเองรับความเสี่ยงได้
อืม อือฮึ
เพราะไม่รู้ว่าโกจากตรงนี้ไปถึงปลายปี
อือฮึ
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 จะเปลี่ยนไหม
โอ
อืม
เศรษฐกิจขอ้งแต่ละประเทศจะดีไหมอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆซึ่งอยากให้นักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
concern ตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วถ้าใครถืออยู่ล่ะคะคัดออกไปก่อนดีไหมคะคุณพวรรณ
คือถ้าใครถืออยู่แล้วยังพอออกได้ในในในส่วนที่มีกำไรก็ทยอยทำกำไรออก
อืม
อือฮึ
มาก่อน หรือว่าเราก็มองว่าถ้าถือด้วยปริมาณที่สูงมาก อาจจะทอนบางส่วนออกมาเพื่อลดความเสี่ยงอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะแนะนำเพราะว่าเขามองว่าการที่ทองคำเนี่ย
ค่ะ
test เอ่อ low test หลายๆรอบแล้วก็ high ของเอ่อ high ของ low เนี่ยมันลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จากที่เขาเคยไปอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ย่อลงมาจนสัปดาห์เนี้ย
อืม
high สุดมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ย
อื
ก็เหมือน
ม
high ของ low มันแคบลงแล้วก็ low ของ
ค่ะ
low มันยังอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นโอกาสที่เบรกมันจะมีค่อนข้างสูงเพราะ
อืม
อือฮึ
ฉะนั้นถึงแต่ถึงเบรกเขาก็ยังมองว่ารับถัดไปถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะค่ะ
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะที่เขาเอ่อกองทุนที่เขาเอ่อขายทองคำมากเนี่ยวิเคราะห์ว่าไงฮะมันไหนยะไงเขาซื้อไปตั้งเยอะแล้วเขาขายออกมา
คือหลักๆเนี่ยถ้าถามขายออกมาเนี่ยกองทุนเนี้ยมันถือทองคำตั้งแต่ต้นปีแล้วก็เข้ามาด้วยปริมาณตั้งสามร้อยสี่สิบกว่าตันการจะออกมาแค่สี่สิบตันเนี่ยมันถือว่าเป็นปริมาณไม่เยอะ
อืม อือฮึ ค่ะ อืม
แต่เหมือนกับว่าเวลาที่มันทองคำมันดีดขึ้นมามันมีแรงรับค่อนข้างเยอะแต่ณหลังๆปีนี้ทั้งปีไม่มีแรงรับ physical จาก
อืม
เอเชียเลยไม่มีแรงรับ
อืมอืมอืม
physical จากจีนจากอินเดียเลย
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวที่เป็นตัวประคองก็คือตัว
อืมอืม
เอส พี ดี อาร์
ค่ะ
อื
แต่พอเหมือน
ม
เอส พี ดี อาร์ เอส พี ดี อาร์ เริ่มหยุดการเข้าถือครอง
ค่ะ
มันก็ขาดแรงแรงรับไปหนึ่งละแถมมีถอยออกมาอีกสี่สิบตันถึงถ้าเทียบกับต้นปีที่เข้ามาสาม
อืม โอเค
สามร้อยสี่สิบตันแล้วออกไปสี่สิบตันมันก็ไม่เยอะนะคะ
ค่ะ อืม
โอเคค่ะ
แต่มันก็มันทำให้แรงรับแผ่วเกินไปเออแผ่วไปหน่อยนึงแต่ด้วยด้วยปัจจัยอื่นๆคงนักลงทุนในในกลุ่มที่ลงทุน
แผ่วไปโอเค ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ ก็เชื่อว่ายังคงคงมองเป็น positive อยู่เพราะดูจากปริมาณที่เข้ากับปริมาณที่ออกเนี่ย
อืม อืมต่างกัน
มันยังออกไม่เยอะเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราเอาก้อนที่ออกเนี่ยมาเทียบกับตลาดเท่านั้นเองค่ะ
อืม โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะโอเคขอบ
ตลาดใหญ่ใน physical ค่ะ
มากค่ะ ค่ะ ค่ะชัดมากค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเอาละค่ะ